ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ spookpuii channel เช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ พี่ก็อยู่ในเกม Roblox ค่ะ เกมนี้ map ชื่อว่า ELMIRA นะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยจุบองปอดไป ชึบนี่เขามาถึงนะ เราก็มาเลือกห้องใช่ไหมอุ้ยอีกสิบสามวิเองไปเหมือนกันทุกคนอุ้ยออกไม่ได้อะทุกคน
เริ่ม
เฮ้ย เข้ามาแล้วออกไม่ได้อะทุกคนออกมา ออกมา
อืม
นี่เรากำลังไปไหนกันอะเฮ้ย
ศูนย์หนึ่งไปแล้ว
เอาแล้วไง เรากำลังไปไหนกัน เราก็อยู่ที่ไหนเนี่ยอุ้ยเสียง สตูดิโอกระดานวาดภาพนำเสนอ
กระดาษวาดภาพ
อืมกระดานวาดภาพ
บอร์ดหรือเปล่า
ELMIRA
น่าจะเป็นไวท์บอร์ด
ประมาณนั้น
ไวท์ที่แปลว่าเขียนน่ะ
เออ
ไวท์
อุ้ย
บอร์ด
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันทุกคน
เนี่ย
เออเกิดอะไรขึ้น ทุกคนไปไหนหมด
คือ คนไปไหนหมด
ฉันควรจะไปหาพวกเขา พวกเขาอาจจะไปไม่ไกล คือเราหลงกับเพื่อนเหรอ
อือฮึ
ทำไงดีอ่ะ เขาบอกว่าตามแสงไปทางนี้เหรอ โอ้ยติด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 
อุ้ยหนูเดินช้ามากเลย
นี่ไงเราก็เดินไง
แต่พี่ปุ้ยเดินเร็วกว่าหนูอีกนะ
ชั่วโมงทำไม
พี่เดินพี่เดินใส่หนูได้อ่ะ
ทำไมชั่วโมงเดินช้าแท้ล่ะ เออ
แล้วเดินเข้า ภูมิยังกินคน
แล้วถ้าเราออกไปนอกเขตมันจะเป็นอะไรไหม
หนูว่าน่าจะชน
โอ้ยติดบั๊กอ่ะ
บ้า
ดูเหมือนจะเป็นโรงพยาบาลเก่าๆนะ
ยังยังไม่ถึงเลยรอด้วย
ก็น้องโปรดถึงก่อนน่ะ พวกเขาต้องอยู่ในนั้น คือเขาบอกว่าเพื่อนเราต้องอยู่ในโรงในนั้นเหรอ
เข้าไปในโรงพยาบาล
เขาบอกให้เราเข้าไปในโรงพยาบาลนะทุกคน
โอ้ยเรากลับบ้านได้ไหมอ่ะ
เออกลับกันเถอะไป จบคลิป
กลับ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 
จบคลิปไป
ไม่ได้
<laughs> อ่ะน้องโปรดไปถึงแล้ว
อ้าว
น้องโปรดไปถึงคนเดียวด้วย
แล้วเราทำไงอ่ะ
นี่ไงพี่กำลังเดินเข้าไป
เดิน
<laughs> อ้าเกิดอะไรขึ้น
อ่าเกิดอะไรขึ้นเราเดินเราเดินให้หลัง
ไฟดับ ทุกคน ทำไมไฟถึงดับล่ะ
หูย
เพราะอะไรเขาต้อนรับเราใช่ไหม
หืมอิทธิฤทธิ์
อืมอิทธิฤทธิ์เหรอนึกว่าเขาต้อนรับเราซะอีก
อยู่ในโรง อยู่ในโรงพยาบาลก็ปีจะนับยาบ้านได้
อืมฉันว่าไฟคงจะไม่กลับมาแล้วอะประมาณนั้นน่ะ เสียงอะไร เฮ้
ประตู
ย เสียงประตูเหรอ โอเค
มาหลัง
แปลว่าเขากำลังเปิดจมูกยาขยับเสียงดัง ห้ามโดนเลย อืมอุ้ยตอนนี้นะคะ เราเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วนะ เอ้ยไม่ใช่ในบ้านสิในโรงพยาบาล เรามีไฟฉายคนละอัน แล้วก็ตรงนี้มีรอยเท้านะคะ เหมือนเป็นรอยเลือดเลย หรือเป็นรอยเท้าเพื่อนเรา
อุ้ยมีจดหมายด้วย
จดหมายอ่ะจดหมายอ่านว่าไงเนี่ย
จดหมายว่า มีรถรถตู้โรงเรียนคันหนึ่งหยุดลงเพราะว่าคุณครูเห็นว่ามีเด็กนักเรียนสองคนกำลังยืนอยู่ตรงที่หิมะเขารู้สึกกลัว เธอก็เลย
ก็เลย
เดินเข้ามาในโรงพยาบาลนี้
อ๋อ โอเคค่ะ ไปกันต่อค่ะทุกคน ว้าว ตรงนี้คือ
แล้วเขาแล้วเขายังเห็นเงาดำอีกด้วยเขาก็เลยรู้สึกกลัวมากเลย
เสียงอะไร
อุ๊ยไฟเปิดเอ้า
อะไรอะ นั่นอาจเป็นใครก็ได้ที่ฉันรู้อ่ะฉันไม่รู้จักใครทั้งนั้นละ
ประตูล็อก มันบอกว่าฉัน มันบอกว่าต้องการอะไรกุญแจ
ไป อุ้ยเปิดกัน ห้องนี้ไม่มีอะไรนะ ทุกคนไปไหนกันหมดล่ะ ทำไมทุกคนแยกย้ายกันล่ะ
ไปใช้ดีกว่า
ห้องนี้ไม่มีอะไรเหมือนกันนะคะ
ไปใช้ดีกว่าใช้ Robux
แล้วไม่เจออะไรกันเลยเหรอ
ไปทางนู้นสิ
ไปไปกัน
ขวาร้ายซ้ายดีไปขวา
เราจะเจออะไรโผล่มาไหมเนี่ย
ตัวนี้เปิดได้ไหมไม่ได้
โอ้ย
วิโรงอาหาร
ว้าวโรงอาหาร อุ้ยไม้กระดาน อ่า
นี่อาจจะเป็นประโยชน์นี่อาจจะมีประโยชน์
ใช่ นี่อาจจะมีประโยชน์ โอเคค่ะ เราต้องเก็บไม้กระดานไป เฮ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้ย มัน มันไม่ได้น่ากลัวหรอก แต่เสียงมันน่ากลัว
ใช่ไหม
ใช่ ไปกันต่อ
นี่ห้องอะไรอ่ะ
โอ้ย นี่ห้องน้ำ อะไรจุมง
มีจดหมายด้วย
จดหมายว่าไง
จดหมายบอกว่า เหมือนเป็นใบการ ส่งเด็กนักเรียนมาจากโรงเรียนเป็นการให้รับการรักษา
อืม โอเค ประมาณนี้เนอะ
คนนี้ชื่อแอมิล่า
อ่า ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไปไปกันต่อเลย ห้องนี้ไม่มีอะไรแล้วเนอะ ไปกันทุกคน
อะไรห้องน้ำ
โอ้ย ตรงนี้ห้องน้ำชาย
ใช่มีอะไรไหม
โอ้ ห้องน้ำชายไม่มีอะไรทุกคน ออกไปกันเถอะ เราอย่าอยู่เลย
ห้องนี้มีอะไรอ่ะ
ห้องนี้คืออะไรเหรอ
อุ้ย
อุ้ย มีอะไรให้เราหยิบด้วยอ่ะใช้กุญแจ
อุ้ยนี่ก็มีกุญแจที่กำลังหาอยู่
โอ้ย เราได้กุญแจ อะไร อะไรจุมง
เมื่อกี้เจออามิล่า
เหรอ
ตรงหน้าประตูเลย
ปลดล็อกประตู เราต้องไปปลดล็อกประตูแล้วทุกคนไป
เออน่ากลัวมากเลยไปเร็วไปเร็ว
ไปคือจุมงปลดคนเดียวได้ไหม
ทำไมหรอ เฮ้ยรถเข็นเดินเอง
อุ้ย จูมง
อะไร
เอ็งเอ็งทำให้พี่กลัว จูมงลองเปิดคนเดียวได้ไหมอ่า จูมงเปิดคนเดียวได้ อ๋อ ตรงนี้วางไม้เลย
วางไม้กระดาน
อ่า จูมงวางวางได้ ค่อยๆเดินไปนะทุกคน ระวังตกนะ
เต็ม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 
น้องโปรดหนูไม่ต้องวางแล้วไม่ใช่เหรอ
เทียน
จูมงวางแล้ว
เทียนอะไรหรอ จดหมาย โอ้
จดหมายว่าไง
เออมาจากแอนนาอีกแล้วล่ะ เหมือนว่ารถบัสจะพังตอนที่สิบแปดตอนที่หกโมงเจ็ดนาที ส่วนตอนหนึ่งทุ่มสิบแปด เธอรู้สึกว่า เธอหาทางกลับไม่ได้
หาทางกลับไม่ได้เหรอ อุ้ยแปลว่าคนที่เราต้องมาช่วยคือแอนนาแน่เลย
เขาก็กำลังพยายามหาทางทำได้หลายครั้ง
ไปกันทุกคน ชุบชุบชุบอุ้ยระวังตกนะทุกคน ตกเราจะอ้าอ้าอ้า
อามิล่า
อ้า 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 เอ้ย
รอด้วยรอด้วย
อุ้ย ทุกคนตามมาเร็ว เดินรอบเดินล้อตรงนี้ไปนะ
ทำไมต้อง ทำไมต้องเป็นปลากบเป็นเส้นทำไมเข้าใจ
โอ้ย เราจะตกกันไปไหมเนี่ย
อุ้ยเกือบตก
อย่าอย่าตกกันนะทุกคน
โอ้ยนกเกลียดปลากลัวเส้นน่ะ
โอ้ อีกยาวไกลเลยทุกคน อุ้ยตอนนี้เหมือนเรารอดไปแล้วทุกคนอ้าเพื่อนโดนลากไป เอ้ยเจอแอนนาแล้วแอนนาไปเร็วเราไปช่วยแอนนากันทุกคนงงอะไรกันอยู่นั่นน่ะ
นั่นแอนนาหรือเปล่า
งงอะไรกันอยู่
โปรดกลับไปไหนโปรด
บอดเดินมา
โอ้ยหนูไม่ชอบนี่เลยอ่ะ
ทุกคนเดินกันช้ามากเลย
หนูไม่ชอบปลากลัวเส้นอ่ะ
ไปกันไปกัน
ไม่สร้างไงอ่ะ
ไปทางขวาไหม
มามาก่อนมา
เพราะว่ากี้น่ะเราไปทางขวาเราก็เจอของดีๆนะ
มากินขึ้นสนิม
โอ้นี่เราต้องเปิดตู้เหรอ เอ้ยเปิดตู้อะไรเปิดประตูเปิดตู้เฉยเลย
ประตูเปิดไม่ได้อะ
ประตูเปิดได้ไหมทุกคน
นี่ก็เปิดไม่ได้เอ้ยตกใจหมด
อุ้ย เราไปไหนกันเนี่ย
ตกใจหมดมันตัดภาพ อุ้ย
อุ้ย
นี่อะไรอ่ะ
เหมือนตกค่าตกลงมาเราตกลงมาข้างล่างใช่ไหมทุกคนเราตกลงมา อ่า
อ๋อแล้วเกมนิ่งไปเลย
อะไรอะรอสักครู่
อ๋อแล้วต้องพูด อ๋อ
เฮ้ยเราอยู่ที่ไหนกันทุกคนเราตกลงมาจากตรงนู้นใช่ไหมอุ้ยเห็นพระจันทร์ด้วยงั้นเราปีนขึ้นไปกันเลยทุกคน
พระจันทร์โอ้พระจันทร์
<laughs> ไป
ดวงซะด้วย
ตรงนี้คืออะไร โอ้โห
เขาบอกว่าถ้าเราเจอสองคนนั้นให้รีบวิ่งไป
โหให้เราวิ่งรีบวิ่งไปเหรอ
โอ้มีเวเซมีโมนีโมนีนีโมนีโมนีโมนี
นิโมอะไรมง
นีโมนีโมเมื่อกี้ตัวอะไรไม่รู้เนี่ยเงียววิ่งผ่านหน้าลงไปอะ
ไปเร็วทุกคน
เมื่อกี้อามิลาวิ่งไปเช็คห้องด้วยว้าว
ในอามิราเข้าห้องไหน
โอ้จดหมายเหตุ
อ่าน
The portal is only way out เอ่อเดินประตูมีทางออกเดียวเอ่ออะไรสักอย่าง
ปะปะปะ
แล้วทำไมเปิดตรงนี้ไว้ล่ะทำไมก็มาหาเราสวัสดีจ้าพี่ใครจ้า เอมิลาเอมิลาไปไหนล่ะเอมิลา
ไอ้
โอ้
ทำทำไมน้องโปรด
ประตูดูนะเปิดจริงๆแล้วไปไหนกันหมดเนี่ย
อยู่นี่ไง
กดวิ่งสิกดวิ่งไงอยู่เนาะ ว้าวสวัสดีอามิลาบายบายไปแล้ว
ไหนอะ เจอเหรอ
เงาเป็นเงาเลย
พี่ไม่เห็นเจออะไรเลยอะ นี่คืออะไร
ภาพถ่ายรับ
รับ
รูปนี้มีชื่อบนมัน
มา เราได้มาแล้วไป
มาโลลี่
ไปสิไปสิจะอยู่ทำไม
อ๋อต้องวางภาพถ่ายไปหาอีก
วางอีกได้ปะ
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
เราต้องไปหาอีกอีกสองเหรอ
หาตรงไหนวะ
ตรงนี้ไหมเนี่ยนั่นไงใช่พี่ได้แล้ว
ไหนพี่ปุย ไหนพี่ปุยไหน
อยู่บนเก้าอี้ไง
พี่ปุย
พี่กำลังมาวางโอเคอีกหนึ่ง
อ๋อหนูก็เจอแล้ว
อยู่ตรงไหน
เพิ่งจำได้รูปที่เราเจอไงอ๋อ
ไม่ใช่พี่ปุ้ยเอามาวางแล้ว ในอีกรูปอะอยู่ไหน วิ่งได้ไหม
กดวิ่งสิ
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ไหนอะ
อยู่ในห้องเนี้ย
ห้องไหนอะ
นี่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 อยู่ไหนกันนะทุกคนทุกคนอยู่นี่ไปน้องโปรดล่ะ
อยู่ตรงไหนอะ
อยู่อยู่ตรงมุมนี้เลยเนี่ยมันแอบอยู่ตรงเนี้ย ไป ไปกัน ทุกคน
ยอด
ทุกคนจะถือกันทำไมมันมันมันใส่คนเดียวก็ได้นะ อ้าวเปิดกันโอ้โห
ไปทางนี้เหรอ
นี่คืออะไรอ่านก่อนดิมง
ปลดล็อกประตูพี่
คืออะไรเนี่ยนี่ ต้องให้คนเก่งอังกฤษอ่านเนี่ย เขาว่าไง
แอนนาอีกแล้ว แอนนาบอกว่า Oh my gosh we cannot find her
เอาภาษาไทยจ้ะ
but
<laughs> ภาษาไทย
เขาบอก Oh my god
โอ้ยพระเจ้าช่วย
พวกเรา โอ้พระเจ้าช่วยเราไหม เราไม่สามารถเจอเธอได้แต่ พวกเราเจอเด็กสองคน เธอก็ไม่ฉันไม่รู้เหมือนกันว่า มันเกิดอะไรขึ้น แต่พวกเขา หาทางออก สักอย่างนี่แหละ
โอเคจบ แล้วนี่คืออะไรรอยลากเหรอรอยลากแอนนาเหรอ
ช่างมันเถอะมันลากลงไปกินในน้ำ
หุย ลากลงไปกินในน้ำเลยเหรอนั่นมันไม่ใช่คนแล้วแหละ
ทำไมมันลากลงน้ำอย่างนั้นน่ะ
เออสยองอ่ะเดินมาดิทุกคนเดินเดิน เฮ้ยอุ้ยเสียงอะไร เสียงแก้วแตกน้องปอทำแตกเหรอ <laughs>
นะ
โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยืนสิ่งกันไว้ยืนสิ่งกันไว้
นี่นั่นคือ
ยืน อย่ายืนบังเลยตกน้ำ
คือเราต้องไปทางไหนกันทุกคน
อ้าวเราน้ำหายหมดเลย
เฮ้ยนี่ห้องอะไรอ่ะ รับความช่วยเหลือกดเหรอ
โอ้ไปอยู่ข้างในห้อง
กดไม่ได้อ๋อไม่ใช่ใช้ Robux ใช้ Robux
สุดยอด
งั้นเราไปต่อเหรอหรือหมดแล้วเอ้ยรอด้วยติดติด ไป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 
ตูดใหญ่ก็อย่างเงี้ย
โอ้ยประตูนี้เหรอ
จะทำอะไรอ่ะ
ประตูนี้คืออะไรอ่ะ
เปิดขยกเปิดขยกเราได้อะไรอ่ะ
เปิดเปิดคันโยกตรงไหน
นี่ไง
ตรงไหน
อ๋อนี่ทางนี้
อ๋อเปิดคันโยกตรงนี้
ใช่เปล่าวะ
ไปดิ ไปดิ
เดี๋ยวดูโอ้
อะไรจะซ้ายหรือขวาเอาสักข้างเถอะ เฮ้ย เฮ้ยจุมงจุมงกดวิ่งแน่เลย
ข่าววงกดตายแล้วไป
ไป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  ไปสิทุกคนไป มองนำเลยพี่กำลังตามอยู่
ว้าว
อุ้ยจุมงเสียงหัวใจเต้น
อืม
จุมง
จริงเหรอ
จริงเสียงหัวใจเต้น
จริงอ่ะ
เดินดิอย่าหยุดหยุดดิอย่าหยุด
เตรียมเบรกนะ
เฮ้ยวิ่ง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 กดวิ่งกัน
เหมือนบนอยู่กะทียังไงไม่รู้แฮะ
เอ้าก็เป็นขาวงกดดิ เสียงอะไรอ่ะเสียงใครเดิน
กำลัง
เฮ้ย
หึอะไรที่ฟ้า
มองอย่าเดินเป็นวงกลมดิ อะไรอ่ะ อุ้ยนี่เราทำอะไรกันอยู่เนี่ย บอกเลยถ้าเล่นคนเดียวมีหลอนอ่ะบอกเลย เสียงใครเสียงน้องโปรดวิ่งเหรอ ไปทางซ้ายมั้งสิ
นี่ก็ได้
อุ้ยเฮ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 ้ยมองมองใจพี่มันเต้นตึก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 เลยหน้าจอพี่ก็เป็นเลือดอ่ะไปดิไป
อะไร
หนูเป็น
แล้วพูดอย่างนี้ใครจะไปกล้าเดินเล่า
เฮ้ยไปดิไปดิไปดิ
โอ้โห คลิปนี้จบไหมเนี่ย
เฮ้ย ไป ตามมา น้องพี่นำเองน้อง
ตูมตาย <laughs> เป็นทุกรอบเลยพี่ปุ้ยนำอ่ะพี่ปุ้ยจะต้องแบบเลื่อนรถแล้วก็ตัวแตกสลายอะไรเงี้ย ปุ้ย
เฮ้ยไม่เจออะไรเลยเหรอ
เจอไงกำแพงกับพื้นอ่ะ
อะไร วิ่งมาวิ่งมาทุกคนวิ่งมานี่ไงเจอแล้วหนึ่งอัน
เนี่ย
โอ้ย
โอ
มันต้องเปิดสี่
้ยสามอันตายแล้ว
สี่อันเลยเหรอ โอ้ยอีกสามอันอยู่ไหนเนี่ยน่าจะอยู่ทางเดียวกันนี่แหละทุกคนเรามาถูกทางแล้ว ใช่ไหม โอ้โหมันมืดมาก มันมืดเกิน
เราต้องเจอตัวประหลาด
จุมน้องโปรดอย่าพูดดิอย่าพูดเป็นลางสิน้องโปรด โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเราเกิดที่เดียวกันไหมทุกคนทุกคนอยู่ไหน
พี่ตายเหรอ
ตาย อ้าวทุกคนไม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอ
ไม่ได้ตาย
เอ้ยทุกคนหาต่อเลย
หนูกลัวแล้ว
หนูกลัวแล้ว
จะออกจากเกมแล้ว
อย่าเพิ่งออกอยู่กับจูมงไง โอเคเดี๋ยวพี่จะลองไปไปคนเดียวนะ
พี่ปุย พิมพ์คำสั่ง teleport มาใน Minecraft ได้ไหมอะ
ไม่ได้ไม่ได้ เหลืออีกสองอันเองทุกคนพี่จะไปแล้ว เฮ้ย พี่จะไปแล้วเผื่อเราจะต้องเจอกันเราต้องเจอกันแน่
ขอร้องล่ะ
อุ้ยพี่ตายอ่ะ
บุ๋งแตกบุ๋งแตก
น้องโปรดกับจุมงช่วยหานะแยกกันก็ยิ่งดีนะ
แยกกัน
อุ้ยเจออีกแล้ว
ไปเลยไปเลย
อ้าวไม่ใช่อันนี้เปิดไปแล้ว
เอ้ยโปรดไปไหนอะโปรดเอาโปรดหายอ๋ออยู่ข้างหลัง
เฮ้ยมันมันเปิดไปแล้วใช่ไหมเนี่ยเขาเป็นรูปแบบเนี้ย
อือฮึ
เปิดแล้วเหรอ
ถ้าอายุขึ้นนะ
ขึ้นแปลว่าเปิดแล้วเหรอ
อืมเพราะว่าตอนนี้หนูเปิดประตูเข้ามาในนี้ก็
เฮ้ย
อืม มาทุ่งกันดิ
โปรดดูไหนดูละดูล่าง
โอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีก
ว้า โปรดกินโปรดกินดังมากอ่าต้องใช้
อ้าววิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้หัวใจตึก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 เลย อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ทางตันอ่ะมันน่าจะตายแน่เลย เฮ้ยวิ่งกดวิ่งดิ
เดินคำกับ
ทุกคนได้ตามกันมาไหมหรือว่าแยกกัน
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันหมดเลยเหรอ
ใช่
จะเจออีก
อุ้ยอ๋อไม่ใช่นี่กดไปแล้วเอ้ยพี่ปุ้ยนี่กลับมาอันเดิม
มันเป็นเขาวงกตอ่ะเราเราแยกกันก็ดีนะ
ยังกระตายทีละคนทีละคนอ่ะพี่ปุ้ยก็ทีที่เดิมปะ
ใช่ใช่ที่ประตูที่เราจะต้องอันนี้ผ่านไปเลย
เราเราไปฆ่าตัวตายกันแล้วเกิดใหม่
มันอยู่ไหนอะมันมันนานมากเลยอะ
โปรดหายพี่โปรดหาย
อืม
โปรดพี่
อยู่ตรงกลางนั่นแต่ละ
ทำไมเราเจอผีฮะ
อุ้ยเจอแล้วเจออีกอันแล้ว
อืมเจอผี
อุ้ย อีกอันเดียวเลยทุกคน อีกอันเดียวนะทุกคน เฮ้ย หรือว่าในนั้นมีอะไรโอ้โหตามไป
เลย
โอ้โห ตายบ่อยเกินอ่ะ คือแบบมันมันหายากมากเลยนะมันอยู่ตรงไหนอ่ะอีกอันเดียวเองอ่ะ
แต่ว่าในในรูปภาพเขาบอกว่ามันมีผีสองตัว
อย่าไปเชื่อมัน อุ้ยเจอแล้วเย้
โอ้ย
ในที่สุดพี่ปุ้ยก็เจอแล้วไปไปกันเลยมองออกทางไหนเนี่ย
โอ้ยตกใจพี่ปุ้ย ใส่พอท่อน
คืออะไรเดี๋ยวพาวิ่งมั่วอีกแล้วเนี่ย
ก็วิ่งแล้วขอบจบ
ทางนี้เหรอไป ไปกันโห บอกเลยว่านานมากเลยค่ะทุกคนคือมันหามันอยู่ใกล้ๆนะแต่เราหาไม่เจออะ
ตกใจพี่ปุ้ยเนี่ย
มันอยู่ใกล้มากเลยนะแต่มันหาไม่เจอเอาจริงๆนะคะ
ทางออกอยู่ไหน
โอ้โหเอาแล้วไงโอ้ ได้ทางออกเลยบอกเลยทุกคน
บากลับกลับเลยกลับเลยไปตายนั่นไปตายด้วย
แค่เราตายอะ แค่เราตายเราก็หาทางออกได้เลย อุ้ยตรงนี้ประตูเปิดแล้วนะคะ ว้าว เดี๋ยวเรารอจูมงกันเลยดีกว่า
ว้าวเกมนี้กด reset ไม่ได้
<laughs> จูมงจูมงก็เดินมาเรื่อยๆยังไงเขาก็ต้องไปดักหน้าจูมงอยู่แล้ว
เออแล้วทำไมสีแดง
อุ้ยจูมงทำไมเป็นสีแดงงี้ล่ะ
อย่าเพิ่งเข้าไปสิ
ยังไม่ได้เข้าอยู่ตรงนี้ อ้าว คือไงอะ
อ๋อพี่เข้าไปในพอร์ทัลเหรอ
ยังไม่ได้เข้าเลย
อ๋อพี่ไปอยู่ตรงนั้นพอทอดมันก็เลยเอาทีนี้ทุกคน
ที่นี่ดูคุ้นๆมาก คืออะไร อุ้ยตรงมงตรงนี้มีหลุมศพด้วย หลุมศพเอมิลี่เหรอ
ทำไมมันแดงได้ขนาดนี้ล่ะฮะ
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดหรอ เอ้ยหนึ่งเก้าเก้าห้า อุ้ยมือ มือยักษ์ ใช่ ไททัน ไททันบุก ไม่ แล้วเราก็โดนสวบไปเรียบร้อย
อ้าว
สิ้นสุดบทที่หนึ่ง เจอกันบทที่สองออกมาแล้ว กลับไปที่ล็อบบี้เพื่อดำเนินการขอบคุณสำหรับการเล่น โอเคค่ะสำหรับวันนี้พี่คงต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสำหรับวันนี้พี่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย